อ๋อโอเค เดี๋ยวนะจัด
สวัสดีไหมคะเปิดยังไงคะ
เดี๋ยวนะคะคุณต้องเข้ามากลางๆนิดนึงค่ะแบบใกล้ชิดใกล้ชิด โอเค หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะทุกคนอันนี้ปูนนะคะสวัสดีใครคะ
ออมค่ะ
ค่ะตอนนี้ออมคุณออมเรียนอยู่ ปีไหนคะ
คณะทันตแพทย์มขปีหนึ่งค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาเปิดคะแนนวิชาเอ้ย เกิดเปิดคะแนน9สามัญ กับความถนัดแพทย์นะคะทุกคนแต่ว่าคืออาจจะไม่ได้เป็นคะแนนที่เยอะอะไรแต่ว่าแบบอยากให้น้องๆมีแนวทางในการเตรียมตัว นะคะทุกคน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคเออแต่ว่าปูนเข้ามาด้วยรอบสองนะคะรอบโควต้าแต่อันนี้
กสพทค่ะรอบ 3.1
อืม ใช่ค่ะนั่นแหละค่ะทุกคนโอเคมาเริ่ม คะแนน9วิชาสามัญนะคะทุกคนแต่ละวิชาเนี่ยคะแนนอย่างต่ำต้องได้อย่างน้อย30ขึ้นไป
หมายถึง30%
30%ของแต่ละวิชาแบบเต็มร้อยอ่ะต้องได้30ขึ้นไป30อัพเขาจะไม่เอาไปพิจารณาต่อใช่ไหมของปีเรานะ
อืมสมัยเรา สมัยเราใช้โอเน็ตด้วยโอเน็ตก็ต้อง300คะแนนขึ้นไป
อืม
บางคนคิดว่าคะแนนก็สามัญดีแต่ว่าโอเน็ตแบบพลาดไปนิดเดียวก็แบบยื่นไม่ได้
อืม
ก็แบบเสียดาย
โอเค ก็แล้วเปอร์เซ็นต์ของคะแนนนะคะ9สามัญจะเป็น70%แล้วก็
ความถนัดแพทย์อีก30%
อืมเออส่วน30%ของความถนัดแพทย์ก็ part สาม part ใช่ไหม part ละ10%เลย
อืม
ส่วนของ9วิชาสามัญ70%มันแบ่งเป็นไงบ้างอะใน70%นั้นอะ
มีวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เคมีชีวะ40%รวมกันแล้ว40%
อืม
แล้วก็คณิตศาสตร์20%อังกฤษ20%แล้วก็ไทยสังคมอย่างละ10%
อ่า นั่นแหละ
อืม
อืมสรุปคือเปอร์เซ็นต์ที่หนักอะเรารู้สึกว่าเป็นคณิตกับอังกฤษไม่ใช่รู้สึกหรอกมันเออคือคณิตกับอังกฤษ
ใช่ส่วนเคมีฟิสิกส์ชีวะมันก็เฉลี่ยกันแบบว่ารวมกันแล้ว40%
<laughs> อ่า ใช่ ดูคะแนนกันเลยโอเควิชาแรกนะคะวิชาภาษาไทยนะคะคะแนนเราได้74คะแนนค่ะทุกคน
แล้วก็ได้74เท่ากันค่ะลอกกันหรือเปล่า
บ้าแล้ว <laughs> ห้องสอบคนละห้องนะคะทุกคน ก็คือวิชาเนี้ยส่วนตัวคืออ่านแค่ของอ่านหนังสือของดาวองอ่ะมันมีสองเล่มอ่ะแล้วก็อ่านอันนั้นแล้วก็ทำข้อสอบภาษาไทยย้อนหลัง5 ปี ของเก้าสามัญค่ะ
แล้วก็ทำ
ออมเตรียมตัวไง
เออเราก็เรียนพิเศษของดาวองเหมือนกันข้อสอบมันก็แบบเอามาจากข้อสอบเก่าแล้วก็แค่ทำข้อสอบเก่าก็ได้เพราะมันออกแนวเดิม
อืมอืม อืมแต่คือนี่คือแบบไม่ได้เรียนภาษาไทยเลยคือตั้งใจจะแบบ <laughs> เอาเท่าที่ได้อะเออ
อือฮึ
โอเค ต่อไปค่ะทุกคนวิชาสังคม อันนี้ได้54คะแนน
เราได้58
โอเคคือวิชานี้อันนี้ก็ไม่ได้เรียนเหมือนกันสังคมไม่ได้เรียนพิเศษสังคมก็เรียนเท่าที่โรงเรียนสอนนะคะแล้วก็ สังคมก็ทำข้อสอบของหนังสือของดาวองเหมือนกันนะทุกคนแล้วก็อ่านมีเล่มหนึ่งเดี๋ยวขึ้นให้นะคะ เท่านี้แหละ
แล้วก็เรียนของดาวองเหมือนกันเพราะว่าคอร์สเทอร์โบของดาวองจะมีทั้งภาษาไทยกับสังคมรวมอยู่ในคอร์สเดียวกันเลยก็ได้ทั้งสองวิชาเลย อือฮึ แล้วก็เน้นทำข้อสอบเก่า
เออใช่ใช่เราก็ทำข้อสอบเก่า5 ปีย้อนหลังเหมือนกันนะคะทุกคน โอเคต่อไปวิชาภาษาอังกฤษได้66.25ค่ะ
แล้วได้68.75
คือแบบวิชาเนี้ยเป็นคนที่ไม่ถนัดอังกฤษมากๆอ่ะออมเขาเป็นคนโคตรไม่ถนัดอังกฤษอ่ะเออคือแบบการที่ได้66.25คือแบบดีใจมากอ่ะไม่คิดว่าจะเกิน60ได้ซ้ำทีแรกคือตอนทำคือแบบ
เหมือนกัน
จะร้องไห้เออ
ได้เรียนที่ไหนไหมคะ
ภาษาอังกฤษเรียนของพี่แนท
ไม่รู้
พี่อะไร <laughs> พี่อะไรสักอย่างเดี๋ยวจะไปหามาให้ดูนะทุกคนสอนดีมากเลยว่าอันเนี้ยเป็นคนที่แบบ
สถาบันไหน
เราอะเตรียมตัว BMAT รอบแรกไปทุกคนแล้วก็พวก TOEFL อะไรเงี้ยก็อาจจะมีพื้นฐานมาบ้างนิดหน่อยนะ ปกติอังกฤษคือ ต่ำเตี้ยเรียดินเออ
ส่วนเราของคอร์สเอนทานไม่ได้เรียนเคยเรียนพิเศษแบบว่า เรียนพื้นฐานภาษาอังกฤษแบบสมัยมปลายเฉยๆแต่ไม่ได้เรียนคอร์สเอนทาน
อืม
แล้วก็ทำข้อสอบเก่าอย่างเดียวเลย
เออ เออเออเอ้ยแต่นี่แบบมีทำข้อสอบภาษาอังกฤษแบบพยายามแบบว่าคือเจอหนังสือเก้าวิชาสามัญภาษาอังกฤษคือซื้อมาทำหนักมากอะช่วงหลังๆคือแบบทำแบบ เออเท่าเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยอะค่ะทุกคนเออ
อ่ะก็ขึ้นหนังสือที่ปูนอ่าน
เออใช่เดี๋ยวจะพยายามขึ้นให้นะจะพยายามหาให้ครบทุกเล่มนะคะทุกคน แล้วแบบมีรีวิวไหมตอนสอบเป็นไงทำทันทำไม่ทันยังไงบ้างคะ
เออภาษาอังกฤษแบบข้อสอบมันไม่รู้ว่าเยอะไหมแต่แบบโจทย์มันยาวแบบ passage ยาวมากแล้วแบบ เออมันส่วนคนส่วนใหญ่ทำไม่ทันแต่เราก็แบบเน้นข้ามแล้วมันก็เลยทำไปถึงข้อสุดท้ายได้
อะ <laughs> เออเออส่วนอันนี้คือแบบเป็นคนที่เออรู้สึกว่า9วิชาสามัญอะมันเป็นวิชาที่แบบว่าเน้นเออ
<laughs> อ่า สปีดเทส
speed test เน้นอ่านเน้นแปลอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันต้องแปลจริงๆอะบางที่อะเออ
อืม
ถ้าแปลไม่เข้าใจมันก็จะแบบ ก็จะไม่เข้าใจแล้วก็อาจจะตอบผิดไปได้แบบยาวๆเลยอะเออ
อืม อ่าแล้วปกติได้ท่องศัพท์ไหมคะ
ปกติก็พยายามท่องศัพท์ค่ะแบบคือเออแต่เป็นคนที่จำศัพท์แบบไม่ค่อยได้อะทุกคน
ใช่เหมือนกันจริงๆแบบพยายามตั้งเป้าว่าจะท่องศัพท์วันละ10คำนู่นนี่นั่นอย่างนี้ก็แบบไม่ได้แทบจะไม่ได้ท่องเลย
เออ เออ
จริงๆเป็นคนไม่ค่อยท่องศัพท์แต่ก็ คนส่วนใหญ่ที่แบบได้คะแนนเยอะๆเขาก็ท่องกันนะก็ควรจะท่องนะคะ
เออใช่
ที่ท่องก็แบบเออในเพจของ GAT Community แล้วก็ครูสมศรีที่
แล้วก็แบบภาษาอังกฤษอะสำหรับคนที่แบบมีปัญหามากๆอะคือนี่ก็คือเคยไปถามรุ่นพี่มานะแล้วรุ่นพี่เขาแบบวิเคราะห์ออกมาให้ดีมากอะแบบออกมาเลยว่าแบบเออคือเราอะควรดูตัวเองก่อนว่าเราอะไม่ถนัดตรงไหนเช่นภาษาอังกฤษมันมีหลาย part ใช่ไหม part grammar part vocab อะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องรู้ว่าปัญหาเราอยู่ตรงไหนเราก็ไปแก้ตรงจุดนั้นนะคะทุกคนโอเค ต่อไป
เอ้ยเดี๋ยวขอเสริมแต่ของเราแบบว่าภาษาอังกฤษตอนแรกรู้สึกว่ามัน
เออได้พูดเลยเดี๋ยวเขาไปตัด
ของเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเลยแต่พอหลังสอบเสร็จอะแล้วเรามาอ่านการ์ตูนอะอ่านการ์ตูนเป็นภาษาอังกฤษรู้สึกแบบได้พัฒนาขึ้นเยอะมาก
อืมอืม
ก็คือแบบต้องหาอะไรแบบเป็นภาษาอังกฤษโดยอ่านตลอดเวลา
อืม
ดูหนังอะไรอย่างนี้
เออใช่นี่ก็ดูหนังเหมือนกันแบบเพื่อทำให้ตัวเองไม่รู้สึกผิดอะทุกคนแบบดูแบบ Netflix แล้วก็แบบดูหนังที่เป็นแบบว่าภาษาอังกฤษแล้วก็ดูซับไทยบ้างเปิดซับไทยบ้างซับอังกฤษบ้างแบบสลับกันไปอะไรเงี้ยค่ะ โอเคต่อไป วิชาคณิตศาสตร์นะทุกคนอันนี้ได้54คะแนน
ได้51ค่ะ
คือวิชาเนี้ยเสียใจมากอะคือ54คะแนนที่ได้ตรงเนี้ยคือได้มาจาก part กาหมดเลยทุกคนคือ part อัตนัยอะที่เป็นข้อเขียนอะคือผิดหมดเลย25คะแนนตอนออกมาเช็คเช็คกับเพื่อนคือแบบ <sniffs> น้ำตาจะไหลอะเพื่อนต้องแบบเฮ้ย สู้ต่อมันยังมีวิชาอื่นต่ออะไรอย่างเงี้ยจะร้องไห้
เราจำไม่ได้ว่าผิดอะไรแต่แบบรู้สึกว่าสะเพร่าไปเยอะมากแต่จริงๆเนื้อหารู้สึกว่าเหมือนของมปลายที่เรียนมาเลยนะไม่เหมือนแบบว่าข้อสอบหลังก่อนหน้าปี64รู้สึกมันยากแต่ว่าของปี64มันออกตามเนื้อหาที่เราเรียนจริงๆแต่ว่ามันแบบ
เออจริงจริง
อาจจะล้นด้วยแหละ <laughs> ทุกอย่างทำให้คะแนนน้อย
อืม อืม
อือหือ
เออแต่แนะนำว่าแบบวิชาคณิตศาสตร์อะเนี่ยตอนทำอะคือตั้งใจจะคือไปถึงอะทำข้ออัตนัยก่อนเว้ยเรารู้สึกพลาดมากเลยอะแบบมันเหมือนสมองเรามันไม่ได้ warm แล้วเรารีบไปทำตรง part อัตนัยอะเข้าใจปะแล้วแบบมันก็ทำไม่ได้อะเออ
เออก่อนหน้านี้ปีหกตั้งแต่ก่อน63มันไม่มีข้อเขียนใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
นั่นแหละก็แนะนำว่าแบบค่อยๆทำมาตั้งแต่ข้อหนึ่งดีกว่าอะไรเงี้ยคือนี่แบบ
มีสตินะคะอย่าสะเพร่า <laughs> มันแบบสะเพร่าได้ง่ายมากแบบหลอกช้อยหลอกเยอะ
<laughs> อืม คือแบบ54นี่ก็คือเหมือนมาจาก75ทุกคน <laughs> โอเค อ๋อแล้วคอร์สคณิตที่เราเรียนอ่ะจะเป็นของA level นะคะ แต่ว่าทุกคนคือ ของเราเนี่ยคณิตอะที่แรกอะเรายังไม่ได้ลงคอร์สของ A level นะ คือตอนนั้นอะคือตั้งใจว่าเออคณิตอะมันน่าจะพอแบบฝึกๆได้ซื้อหนังสือของ คนที่ชื่อพี่นัทอะค่ะแบบมาทำอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วพอสักพักอะเราก็แบบเริ่มไปถามรุ่นพี่อีกแหละว่าแบบพี่เตรียมตัวยังไงคะอะไรเงี้ยแล้วพี่เขาก็แนะนำเว็บเว็บหนึ่งมานะคะทุกคนมันเป็นเว็บของที่แบบเป็นข้อสอบแล้วก็มีสอนแล้วก็คือรู้สึกว่าสอนละเอียดมากนะทุกคนเว็บนั้นชื่อว่า Lad Center นะเราไม่แน่ใจว่าอ่านเออใช่อ่านไหม
RATH มั้งอืม อ่านอ่านแต่ว่า
เออ
เออข้อสอบเก่าเยอะแบบว่ารวมทุกสนามเลยอะ
ใช่ใช่แต่ว่าแบบบางทีเขาก็อาจจะไม่มีเฉลยให้นะคะเราก็ search ในเน็ตเอาแบบพยายามหาเอาเพราะเขาวงเล็บไปตอนท้ายว่าแบบเออมาจากปีไหนจากสนามไหนอะไรแบบเนี้ย คือดีดีมากแล้วคือสุดท้ายอ่ะเราก็เรียนคอร์ส A level ไม่ทัน
อืม
คือแบบบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าเออเรียนไปแล้วอ่ะเราก็รู้สึกแบบไม่อยากเรียนมันแล้วอ่ะทุกคนเออนั่นแหละอ่ะออมพูดต่อพูดยาวมากเลย
ส่วนเราเรียน คอร์สเอนทรานของอาจารย์อนบแต่แบบของอาจารย์อนบคือเขาบอก เหมือนบอกมาก่อนว่าควรจะมีพื้นฐานมาก่อนหรือไม่ก็เคยเรียนคอร์สของ คอร์สปกติของอาจารย์อนบมาก่อนแต่ว่ามันถ้าสมัครคอร์สเอนทรานเนี่ยมันจะมีปูพื้นฐานให้ก่อนอันนั้นเราก็ไปเรียนแต่แบบอาจารย์
อืม
ก็สอนแบบว่าลึกมากแต่ว่าเป็นข้อสอบเก่ามากๆแล้วอะ
อืม
อืม ก็ควรถ้าจะเรียนอันนี้จะได้พื้นฐานดีมากๆแต่ว่าก็ควรทำข้อสอบที่มัน ย้อนหลัง ใกล้ๆหน่อย
เออใช่ทำข้อสอบย้อนหลัง5 ปีด้วยใช่ใช่แล้วก็เน้นฝึกเยอะๆอ่ะคณิตอ่ะ
อืม <laughs> ใช่ ใช่คราวนี้ต้องทำบ่อย
เออเราแต่แบบตอนสอบก็วางแผนดีๆอ่ะอย่าไปทำแบบนี้ทำข้อสอบอัตนัยก่อน
ๆ
บ้าบอ <laughs> สุดท้ายทำไม่ได้แล้วก็ต้องย้อนกลับไปทำปรนัยเออ
<laughs> คือทำข้อที่เราทำได้ก่อนแบบอันไหนไม่ได้แบบรีบข้ามแบบว่ามันจะเสียเวลาจมกับข้อนั้นนานมาก
ใช่ใช่ อืมโอเคต่อไปวิชาฟิสิกส์นะคะอันนี้ได้58คะแนน
แล้วได้68
อืมเยอะเยอะ โอเค อันนี้ฟิสิกส์เราเรียนของon demand เหมือนเอ้ย
อืมเหมือนเขาเราก็เรียนออนดีมาน
เออ on demand <laughs> อืม on demand
อะแล้วไงต่อ <laughs> คือ on demand อะพี่เกสสอนแบบที่แบบ เออมันก็ดี
คือพี่เขาสอนให้แบบให้เข้าใจถึงแบบว่าเออสอนให้เข้าใจอ่ะเออไม่ใช่แค่สอนให้ทำใช้สูตรเป็นอะไรเงี้ยคือพี่เขาก็อธิบายแล้วก็
คือแบบดี ใช่
SuperMath เอ้ย SuperMap X Map อ่ะคือสุดยอดจริงๆเออ
ใช่ แบบว่า
สรุป
มี trick ไว้แบบว่าตัด choice นู่นนั่นนี่มันคือแบบดี
ใช่เออ
แล้วแบบว่าช่วงก่อนสอบอะของสถาบันออดิมานจะมีแบบไลฟ์ติวเราก็เข้าไปดูแบบว่าติวแบบโค้งสุดท้ายก่อนสอบอย่างเงี้ยรู้สึกมันดีมากต้องไป
อืม อันนี้ไม่ได้เข้าไปนะคะทุกคนแต่ก็คือเน้นทำข้อสอบย้อนหลัง5 ปีแล้วมันจะมีหนังสือเล่มเขียวๆอะที่มันเหมือนก้นหอยอ่ะเออเล่มอ่านเล่มนั้นยากมากเลย
อม
แต่รู้สึกว่าข้อสอบปีนี้มันก็
อ๋ออันนั้นเราทำไปได้แค่ชุดเดียวแล้วก็เลิกแต่ส่วนคนส่วนใหญ่แบบดูจากรุ่นพี่มาเขาทำเล่มนั้นกันหมดเลยนะข้อสอบฟิสิกส์อะแต่ว่าเราแบบรู้สึกว่ามันยาก
อืมอืม อืมอืม
ก็เลยแบบท้อแท้
ท้อแท้
<laughs>
คืออันเนี้ยคือแบบทำไปแล้วบางทีทำไม่ได้คือแบบมันรู้สึกเหมือนแบบกดดันอะแบบ
อืม
ทำไม่ได้แบบชิบหายแล้วทำไม่ได้ เออแต่แบบบางทีอะเราก็อะไรที่ทำไม่ได้จริงๆอะ ก็ทำให้ตัวเองแค่พอผ่านตาก็ยังดีอะเออเปิดไปดูเฉลยกลับมาอะไรเงี้ยก็ยังดีอะทุกคนอืม
อ่า
อืมโอเควิชาฟิสิกส์ก็ประมาณนี้แต่คือตอนทำวิชาฟิสิกส์อะคือ ไม่รู้อะเหมือนแบบเพื่อนบางคนก็บอกว่ายากอะไรอย่างงี้ แต่เราก็ไม่รู้ <laughs> เราก็ได้คะแนนมาเท่านี้ก็โอเค ก็ดีคือมันเลย30 ก็
แต่ว่าฟิสิกส์เคมีชีวะคือมันแบบว่าเฉลี่ยกันอยู่แล้วใช่ไหมคือแบบสามวิชาเนี้ยแบบว่าเราไปเน้นหนึ่งวิชาก็ได้อย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
เพราะว่ามันรวมเป็นคะแนนวิทยาศาสตร์
อ๋อ
ก็คือ นั่นแหละ
นั่นแหละค่ะทุกคน
ไม่ต้องได้เป๊ะครบทั้งสามวิชาก็ได้
อืมอืมแต่ก็แบบพยายามให้มันแบบไม่ถ่วงกันมากอะคือถ้ามันถ่วงมากแต่ทำวิชาอื่นดีแค่ไหนมันก็แบบ
อืม อืม
เออนั่นแหละ โอเคโอเคต่อต่อต่อไปวิชาเคมีอันนี้ได้54 วิชาที่ไม่ชอบเท่าไหร่
เราได้ เราได้60เราชอบวิชาเคมีอยู่นะเป็นศิษย์แม่อุค่ะ
อออุเหมือนกันค่ะก็คือเรียนคอร์สอันนั้นแหละ คอร์สเอนทานใช่
เอนทานแต่ก่อนหน้านี้เราก็เรียนคอร์สปกติ
อืม
ของออูอยู่แล้ว
อันนี้เรียนแค่แบบคอร์สที่ตัวเองรู้สึกว่าแบบอ่อนอะเช่นแบบว่าพวกไฟฟ้าเคมีกรดเบสอะไรเงี้ยที่เราเรียนบ้างอะไรเงี้ยค่ะทุกคนคือไม่ได้เรียนทุกคอร์สอะเออ
ใช่
อืม
คอร์สเอนทานมันก็จะมีอีกคอร์สหนึ่งก็คือตะลุยโจทย์แต่ว่าเราไม่ได้เรียนตะลุยโจทย์เพราะว่าเวลาไม่ทัน
อ๋ออ๋ออ๋อคอร์สตะลุยโจทย์อืมอืมอืม
อือฮึ
get
แล้วก็ทำข้อสอบเก่าแต่ว่าข้อสอบเก่านี้แบบว่า ถ้าทำของออูไปแล้วก็แบบไปเปิดเฉลยของอาจารย์สถาบันอื่นด้วยก็ได้เพราะว่ามันจะได้แบบมีหลายๆวิธีที่เขาสอนฟรีใน
อืม
YouTube แบบมีเยอะมาก
อืมจริงแต่
อืม
YouTube อะมีสอนเยอะเยอะจริงๆอะทุกคนอืม แล้วก็อันนี้ก็ทำข้อสอบย้อนหลัง5 ปีแค่นั้นเลยเคมี อืม แต่คือส่วนตัวรู้สึกว่าเรียนออูอะแบบเขาจะเน้นให้เราทำการบ้านอยู่แล้วอะแล้วการบ้านเยอะมากทุกคน
ใช่
<laughs> เยอะมาก
ก็คือเรารู้สึกว่าการบ้านมันเป็นแบบข้อสอบเก่าอยู่แล้วก็เลยไม่ได้เรียนคอร์สตะลุยโจทย์ต่อ
อืม เออแต่คือเหมือนเขาบอกว่าถ้าเป็นคอร์สตะลุยโจทย์เขาจะสอนวิธีคิดลัดอะไรอย่างเงี้ยว่ามันจะคิดเร็วขึ้นอะไรเงี้ยเออแต่รีวิววันที่ไปสอบจริงเคมีคือแบบบางข้อคือยากมากเรารู้สึกว่าเคมียากนะ
อืม จำไม่ได้แล้วอะลืมหมดแล้ว
ยากไหม เขา ไอ้มันมีข้อหนึ่งอะถามว่าอะไรวะถังแก๊สอะไรก็ไม่รู้ใช้ถังแก๊สกี่ถังอะไรสักอย่างอะ
อ๋อ
แบบ เออทำเท่าที่ทำได้นะ เออเออแล้วก็แบบแต่ละวิชาปีเนี้ยมันจะมีข้ออัตนัยอะคือรู้สึกว่าทำให้ได้สักสองข้ออะมันจะแบบรู้สึกดีมากเลยทุกคนแต่ละวิชา
อืม
อืมซึ่งอันนี้มีวิชาเดียวที่ทำไม่ได้เลยคือคณิตศาสตร์เสียใจมากเออ โอเคค่ะมีอะไรจะพูดไหมคะเคมีมีทริคไหมแบบเธอถนัดเคมีอะ
อืม
ให้น้อง
ส่วนใหญ่ทริคที่เราเรียนก็มาจากอาจารย์อูทั้งนั้นเพราะเราเรียนอยู่สถาบันเดียวตั้งแต่ขึ้นม.4 มา
อืม
อืมก็ไม่รู้ว่ามีทริคอะไร
อืมอืม จริงแต่ออูคือดีจริงถึงไม่พูดแล้วกันเดี๋ยวตัดทิ้งเอา
ก็นั่นแหละ
<laughs> อ่าโอเคต่อไปวิชาชีวะชีวะนี้ได้72ค่ะ
ได้74ค่ะรู้สึกว่าชีวะปีนี้มันง่ายกว่าปีที่แล้วเยอะอยู่นะ
อืมเออมันรู้สึกว่าพอไปได้อ่ะ
ใช่ไหม ใช่มันแบบ เออมันแบบว่าปีนี้มันออกตามหนังสือของกระทรวงเลยอะมันแบบเป๊ะมันแบบ มันเลยเรียนแค่ของโรงเรียนไม่ต้องแทบจะไม่ต้องเออแทบจะไม่ต้องเรียนพิเศษมันก็ทำได้อันนี้เราก็ไม่ได้เรียนพิเศษชีวะไม่เคยเรียนเลย
อืม อืม อ๋อแต่อันนี้คือชอบเรียนกับพี่วิเวียนมาก on demand คือแบบพี่วิเวียนอะคือแบบเหมือนเปิดประสบการณ์ให้เราแบบว่าได้ฟังเรื่องแบบเรื่องหมอหมออะทุกคนแล้วมันรู้สึกแบบว้าวไปกับเขาอะเออเราก็เลยชอบเรียนมาตลอดเลยตั้งแต่มต้นอะพี่วิเวียนอะก็เรียนมาตลอดแต่ว่าคอร์สที่สมัครของพี่วิเวียนก็จะมีพวกเออเออก็คือคอร์ส
อืม
TCAS เลยค่ะทุกคนเลย <laughs> ทำไมพูดว่าเลยเอาใหม่คอร์ส TCAS เลยค่ะทุกคนอืม
อืมใช่แต่ส่วนใหญ่เราเรียนจากอ่านเองแล้วก็ดู YouTube แบบที่สอนฟรีอะแบบว่ามันดี
อืม
Easy Bio ของครูฝ้ายแล้วก็ ชีวะพี่พีอะคือแบบสอนแบบทั้งเฉลยข้อสอบเก่าด้วย
อืม
มันดีต้องไปตามค่ะทุกคน
เออวิชาฟิสิกส์อะย้อนนิดนึงคือวิชาฟิสิกส์อะเราดูอันเนี้ยของโกเอกอะรู้จักปะ
อ๋อ
เออเออโกเอกอะสอนดีมากแบบเข้าใจอะคือหมายถึงว่า คือเรามันเข้าใจอะสอนเข้าใจแล้วก็รวบรัดดีนะคะทุกคนอืม
อืมแต่เราก็ดูของโกเองนะแต่รู้สึกไม่คลิกเท่าไหร่
อ๋อเออคืออาจจะเป็นเพราะว่าเอ้ยแต่เราก็เรียนไอ้นี่เนี่ย V series เหมือนกันใช่ไหมอ๋อ
อ่า
โอเคมันก็คงอาจจะแล้วแต่คนแหละแต่เรารู้สึกว่าเราชอบแบบเพราะว่าข้อสอบฟิสิกส์ปีเก่าๆเราว่ายากอะ
อืมใช่
ถ้านึกกลับไปดูแล้วมันยากแต่ว่าปีนี้อาจจะ
เคยมีปีนึงก็ออกตามแบบสอวนเลยอะมันแบบ
จริง
อยากหก
ยากยากแต่ว่าปีละ อะนี่ก็จบไปแล้วเก้าสามัญ